สวัสดีครับ วันนี้จะมาตอบปัญหา FC นะครับ ที่คอมเมนต์มาเกี่ยวกับปัญหาประเทศลาวนะครับ หลายคนนะครับคอมเมนต์เข้ามา คนแรกนะครับ คุณสีทองนะครับ บอกว่าแนะนำให้คนลาวใช้เงินเทวดา มันจึงจะแข็งค่านะครับ ก็ถูกต้องนะครับ ก็ถูกต้อง เงินเทวดาที่จริงแล้วมันก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็คือเงินบาทนี่แหละครับ เงินบาทนี่แหละครับ เพราะว่าการที่เงินของประเทศตัวเองมันอ่อนค่า ใช้เงินบาทดีที่สุดนะครับ นี่แหละคือเงินเทวดา เพราะว่าประเทศอื่นเขาก็ทำนะครับ อย่างเช่นยุโรปเนี่ย ยุโรปมันก็มีหลายประเทศใช่ไหมล่ะ มีอังกฤษ มีฝรั่งเศส มีสเปน มีอะไรต่างๆ นานานะครับ ฮอลแลนด์ เนเธอร์แลนด์นะครับ เขาใช้เงินยูโร ใช้เงินยูโร ก็คือเงินส่วนกลางนะ ประเทศใดอ่อนค่าก็ช่าง มาใช้เงินยูโร แล้วมันก็จะแข็งได้ตลอดนะครับ ส่วนเงินบาทนี้ก็เป็นเงิน เขาเรียกว่าดอลลาร์อาเซียนนะครับ ดอลลาร์อาเซียน หลายประเทศใช้ด้วย อย่างเช่นพม่า กัมพูชา แล้วก็ลาวนะครับ ถ้าไม่รังเกียจเงินบาทนะครับ ก็จะแก้ปัญหาได้นะครับ เงินของตัวเองมันจะอ่อนค่ายังไงก็ช่าง มาใช้เงินบาทไปเลยนะครับ มันก็จะอยู่ได้นะครับ เหมือนพม่าเขาก็ประกาศออกมาเลยให้ใช้เงินบาทนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปพิมพ์เงินเพิ่ม หรือว่าไปยุ่งกับเงินของตัวเองให้มันมากมายนะครับ ก็ใช้ไปปกติ มันจะแข็งมันจะอ่อนนี่มันอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ประเทศพม่าไม่เกี่ยวนะครับ ประเทศไทยนี่แหละจะเป็นตัวบริหารเงินของตัวเอง ประเทศอื่นก็ได้ผลประโยชน์ไปด้วย ถ้าหากประเทศไทยทำให้มันแข็งอย่างเงี้ย อย่างประเทศลาวไปใช้มันก็ไม่แปลกอะไรนะครับ ซื้อของมันก็ เงินก็เป็นแค่อะไร เป็นแค่ตัวแทนสินค้าเฉยๆ นะครับ แลกเปลี่ยนกันไปเฉยๆ จะไปจริงจังอะไรนักหนาที่จะไปใช้เงินกีบให้ได้เนี่ย เมื่อใช้เงินกีบแล้วมันไปไม่รอด เพราะว่าไม่มีอะไร ไม่มีสินค้าส่งออกอย่างเงี้ย ไม่มีคนไปเที่ยว แล้วไม่มีโรงงานที่ผลิตสินค้ามากมาย ต่างชาติไม่ไปลงทุนอย่างเงี้ย ยังไงยังไงมันก็ไม่แข็งหรอกครับ ถ้าหากไม่สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ เพราะฉะนั้นแต่ประเทศไทยมีครบทุกอย่างใช่ไหมล่ะ ประเทศไทยมันก็มาอาศัยเงินบาทที่ประเทศไทยก็รอดแล้วนะครับ แต่ที่ลาวไม่ทำอย่างนั้นก็เพราะว่า ลาวยังถือว่าไทยเป็นศัตรูนี่แหละที่มันเป็นปัญหา ที่ว่า เขาปลูกเขาฝังใจในอดีตฝังใจในประวัติศาสตร์ คิดว่าลาวนี่คือเป็นประเทศที่ คอยเอาเปรียบคอยรังแก คบไม่ได้อย่างเงี้ย มันก็เลยมีปัญหาว่าต้องมาต่อต้านเงินบาท ไม่ให้ใช้เงินบาท จะให้ไปใช้เงิน หยวนอย่างเงี้ยมันก็ไปไม่ได้หรอกครับเงินหยวนเพราะว่าเงินหยวน มัน ไม่ใช่เงินที่ คนลาวคุ้นชินนะครับมันก็จะเอามาแทนเงินกีบนี้ไม่ได้นะครับ หรือว่าจะดึงดันใช้ก็แล้วแต่นะครับไม่ได้ว่ากัน แต่ทางความแนะนำที่ดีที่สุดก็คือเงินเทวดาที่พูดถึงนี้เงินบาทดีที่สุดนะครับเพราะว่าหลายประเทศเขายอมรับแล้วนะครับว่าเงินบาทนี้เป็น ดอลลาร์อาเซียนนะครับก็ให้เข้าใจตามนั้นนะครับจะ ทำตามหรือไม่ทำตามก็แล้วแต่ลาวนะครับไม่ได้ว่ากันนะครับคนที่สองนะครับคนที่สองคุณ บัญชานะครับบอกว่า รัฐบาลจีนเขาไม่ชอบที่ประชาชนของเขา ไปทำความผิดนอกประเทศ โดยเฉพาะจีนเทา เขาต้องการกวาดล้างเพราะมันทำให้ชื่อเสียงของเขา เสีย เป็นเหตุ ทำลายเครดิตประเทศจีนนะครับ ถูกต้องนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องเพราะว่า รัฐบาลจีนนั้น เขาบริหารดีมากนะครับ ประธานาธิบดีของเขาก็คือสีจิ้นผิงเขากวาดล้าง จีนเทากวาดล้างคนไม่ดี ทุกอย่างคนจีน ที่รวยๆอะไรต่างๆนานา แล้วก็ มักจะหอบเงินหนีไปต่างประเทศนั่นแหละครับ รวยถ้าหากไปด้วยเงินที่มัน ไม่สุจริตเขาก็ต้องตามจับ ตามเช็คให้ได้นะครับอย่าว่าแต่จีนเทาเลยนะครับ จีนที่ ดีนะครับที่เก่ง ก็ยังอยู่ยากเลยนะครับ อย่างเช่น แจ็คหม่าเนี่ยโอ้ยเก่งมากเลยนะครับ ร่ำรวยมากมายมหาศาลนะครับ มันไปกลบรัศมีประธานาธิบดีของเขานะครับ สีจิ้นผิงก็เลยเบรกซะเลยนะครับบอกว่าคุณจะเก่งเกินเขาไม่ได้นะครับ จะเก่งเกินเขาไม่ได้จะต้องให้เขา เป็นพระเอกว่างั้นเถอะ ในที่สุดแจ็คหม่าก็หายไปจากวงการเลยนะครับไม่โผล่ออกมาในสื่อในอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่รู้เป็นตายร้ายดีอย่างไร นี่แหละคือประเทศจีน เขาคิดว่า เขามั่นใจในความสามารถของเขาแล้วก็ จะปราบ ทุกคนที่ประพฤติตัวไม่ดีนั่นแหละครับ แม้แต่ คนที่ ทำอสังหาริมทรัพย์นั่นแหละครับ ที่มาลงทุนมาในประเทศ ที่สีหนุวิลล์ประเทศกัมพูชา ที่ประเทศลาวที่ประเทศอะไรนะครับ นายทุนคนนั้นนะที่ประเทศจีนก็มากมายนะครับ พอมาช่วงโควิดแล้วปรากฏว่าไปต่อไม่ได้อย่างเงี้ย เขาก็ไม่ยอมจับง่ายๆนะเขาไม่ยอมให้ติดคุกง่าย ๆนะครับ เขาก็ให้ทำให้ดีที่สุดทำให้มันมากที่สุดนะครับ ให้สร้างไปให้มากที่สุด ไม่ให้ล้มละลายง่ายๆมางั้นเถอะ จนในที่สุด เขาก็ประกาศออกตัวมาว่าไม่รอดแล้ว ขอล้มละลาย ขอล้มละลายทีนี้ นายกสีไม่ใช่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็บอกว่าคุณจะล้มบนฟูกไม่ได้นะครับ ก็เลยในที่สุด ก็เลยให้ติดคุกไปนะครับ อันนี้คือ เขาเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าหากเป็นประเทศประชาธิปไตยนะครับ ล้มละลายก็แค่ล้มละลายนะครับ เงิน ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็ยังใช้ได้ก็เป็นเศรษฐีได้ต่อนะครับ แต่ในประเทศจีนนะ เขาไม่ให้ล้มบนฟูกว่างั้นเถอะ ก็เลย ลำบากจนทุกวันนี้ แต่ประเทศที่รับกรรมไปก็คือ กัมพูชาลาวอะไรต่างๆ นานาที่ตึกร้างมากมายเนี่ย จริงๆ แล้วถามว่า ลาวกับกัมพูชานี่เจ๊งไหม ที่ตึกมันร้างเนี่ยก็ไม่ได้เจ๊งหรอกครับ เพราะว่าไม่ใช่ทุนเขานะครับ คนที่เดือดร้อนก็คือจีนนั่นแหละครับ แต่เขาก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ประเทศจีนเขารวย <laughs> ถึงแม้ว่าเขาจะ ลงทุนสูญเสียไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ เขาก็ สู้ต่อไปก็มีเขาจะมีอิทธิพล ในแถบนี้ให้ได้ว่างั้นเถอะ เพราะว่าเขามาสร้าง ท่าเรือเรียมอยู่ที่กัมพูชานะครับ แต่ก่อนเนี่ยท่าเรือเรียมนี้เป็นของอเมริกามาก่อนนะครับ แต่ก็แพ้สงครามก็เลย ย้ายหนีกลับไปจีนก็เลยคิดว่า โอ้ทำเลนี้เหมาะมาก ก็เลยมารื้อของอเมริกานี่ออกไปเอา ของเขาเข้ามาแทนนะครับ นี่แหละคือ ความสำคัญของท่าเรือเรียมนะครับ เขามาอยู่ตรงนี้ เพื่อที่จะควบคุมบริเวณแถบนี้ทั้งหมดนะครับ ควบคุมได้กระทั่ง ฟิลิปปินส์นะครับ ที่มีกรณีพิพาท หมู่เกาะกันนะครับ ควบคุมเวียดนาม ที่เคยรบกันนะครับ เวียดนามนี่ก็เคยรบกับจีนใช่ไหมล่ะก็ เวียดนามก็ไม่พอใจเรื่องนี้ ควบคุมไต้หวัน ไต้หวันก็คือ เคยเป็นจีนมาก่อนเขาก็อยากจะได้คืนนะครับ ท่าเรือเรียมนี้ก็เลยว่าควบคุมได้ทั้งหมดเลยบริเวณแถบนี้นี่แหละคือแผนของจีนนะครับ แล้วยังไม่พอนะครับ เขาก็ยังสนับสนุนให้ไทยเนี่ย ทำคอคลอดกระนะครับทำคอคลอดกระ ผ่านตรงนี้นะครับถ้าสมมติว่าไทยทำจีนร่วมนะครับ เขาร่วมแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าผลประโยชน์กับจีนมากมายมหาศาลนะครับ คอคอดกระนี่เขาจะสามารถเชื่อมต่อไปได้ทุกที่ในบริเวณแถบนี้ก็จะมีอิทธิพลมากมาย แต่ไทยก็เลยรู้ทันนะครับรู้ทันก็เลยไม่อยากให้จีนมีอิทธิพลมากเกินไปก็เลย ไม่ทำคอคอดกระนะครับไปทำอย่างอื่นแทนนะครับ ไปทำอย่างอื่นแทนในบริเวณนี้นะครับ นี่แหละคือไทยแต่ที่จริงแล้วไทยก็เป็นมิตรกับจีนนั่นแหละครับ เป็นมิตรกับจีนตลอดมาไม่เคยเป็นอื่นนะครับเพราะว่า จีนก็ช่วยให้เรารอด ตลอดมานั่นแหละครับ เราเนี่ยแต่ก่อนเราคบกับอเมริกาก่อนนะครับให้อเมริกามาตั้งฐานทัพ ที่ อเมริกาแล้วก็เอา เครื่องบินไปทิ้งระเบิดที่เวียดนามที่ลาวอะไรต่างๆนานา เราก็คบกับอเมริกา ถนนมิตรภาพก็อเมริกาสร้างให้นะครับสมัยก่อนถนนมิตรภาพ จากนี่แหละครับจากโคราชถึงอุดรนี่แหละครับเพื่อที่จะ ลำเลียงทหารอะไรต่างๆนานานะครับ เราก็เลยได้ผลดีกับอเมริกาตรงนี้นะครับ แล้วต่อมา มันก็มีปัญหาว่า ไทยจะไปไม่รอดเพราะว่า เราก็มีคอมมิวนิสต์มี จีนก็จะรุกก็จะยึดประเทศไทยเหมือนกันนะครับเราก็เลย อยู่ไม่ได้แล้วนะครับ ท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชก็เลย ติดต่อกับจีนนะครับติดต่อกับจีน เข้าไป ขอพูดกับเติ้งเสี่ยวผิงนะครับพูดกับเหมาเจ๋อตุงเลยนะครับเพราะว่าเหมาเจ๋อตุงตอนนั้นก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ บอกว่าขอให้ ละเว้นประเทศไทยไม่เอาประเทศไทยได้ไหม เหมาเจ๋อตุงก็เลยบอกว่าได้แต่ต้องไล่อเมริกาออกไปนะครับออกไป เราถึงจะช่วยนะครับ ท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชก็เลยมาไล่ อเมริกาออกไป หลังจากนั้นเป็นต้นมาคอมมิวนิสต์ในประเทศไทยก็เสื่อมอำนาจลงเรื่อยๆเพราะว่าขาดการสนับสนุนจาก ประเทศจีนนะครับ ด้วยคำมั่นสัญญาที่จะช่วยประเทศไทยนะครับในที่สุดก็เลยคอมมิวนิสต์ก็เลยหมดสิ้นไปในสมัย พลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับอันนี้ก็คือประวัติมันเป็นมาอย่างนี้เพราะฉะนั้น ระหว่างจีนกับไทยนี้ก็เลยเป็นมิตรที่ดีต่อกันมาตลอดการที่จีนมาสร้างท่าเรือเรียม ที่ กัมพูชานี้จึงไม่มีปัญหากับไทยนะครับเพราะว่าไทยกับจีนนั้นเป็นมิตรที่ดีต่อกันนะครับ แล้วเขาก็ยังไม่พอเขาก็ยังจะทำทางรถไฟจาก โน้นแหละครับมาจากเชียงใหม่ลงไปถึงมาเลเซียถึงสิงคโปร์ถึงอินโดนีเซียนั่นแหละครับคือจีนเขาต้องการอย่างนั้นแต่ไทยก็บ่ายเบี่ยงมาตลอดไม่อยากให้เขามีอำนาจมีอิทธิพลมาถึง ขนาดนั้นนะครับเราก็เลย ทำตัวอย่างนี้แหละครับก็คือสร้างให้อยู่แต่สร้างจาก ตอนนี้จากกรุงเทพก็ถึงโคราชนะครับ แล้วอนาคตก็จะต่อไปที่หนองคายนะที่ลาวอย่างเงี้ย ก็จะทำให้อยู่แต่เราก็ทำช้าๆไปเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์กับประเทศไทยเท่าที่ควรนะครับก็เลยทำอยู่แต่ต้องเป็นทุนตัวเองแล้วก็ค่อยๆทำไปนะครับ อันนี้ก็คือจะบอกให้รู้ว่าเรากับจีนนั้นนะ เป็นมิตรที่ดีต่อกัน มาตลอดเพราะฉะนั้นเราจะคบทุกประเทศนะครับคบแม้กระทั่งรัสเซียนะครับเพราะว่าตอนนี้ประเทศรัสเซียก็มาอยู่ที่ภูเก็ตมากมายนะครับก็เขามาอยู่ตรงนี้ นะครับเราคบกับทุก นั่นนะครับทุกขั้วทุกขั้วเรียกว่าขั้วคอมมิวนิสต์เราก็คบขั้ว ประชาธิปไตยเราก็คบเพราะว่าเราเป็นแค่ประเทศเล็กๆไม่มีอำนาจ มากมายมหาศาลที่จะไปต่อกรกับประเทศมหาอำนาจ เหล่านี้ได้นะครับเราก็ต้องอยู่แบบนี้แหละครับก็ต้องเข้าใจตามนั้นนะครับ วันนี้ก็คงจะ เสนอเพื่อนเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ